ทดสอบ blank gun ก่อนส่งวันนี้วันที่ 18 กรกฎาคม 2568 blank gun กระบอกนี้น้องชายที่มหาสารคามก็เป็นคนสั่งซื้อนะครับ เป็นงานของคูเซ่911 SX นั่นเองนะฮะสีดำลายซีรีส์70 นะฮะ SX ก็คือรหัสตัว 4 นิ้วเนาะ นี่นะฝั่งนี้ยิงเลเซอร์ล่องลึกนะโค automatic caliber .45 นะครับ จุกตรงปลายลำกล้องอย่าไปไขออกนะ ถ้าเอาออกปืนไม่สลัดปลอกนะครับ <coughs> กระสุนก็เป็นแบบนี้ฮะ เวลายิงมันจะมีแค่เสียงกับแสงเท่านั้นเองยิงคนไม่ตายนะพูดง่ายๆนะครับ ผู้ที่จะซื้อต้องมีอายุ 20 ปีขึ้นไป และต้องใช้บัตรประชาชนซื้อนะครับ ระบบ safe จะเข้าได้ก็ต้องง้างนกก่อนเหมือนสไตล์ 1911 ครับปลด safe เหนี่ยวไกหลังอ่อนก็ทำออกมาให้ใช้ได้จริงครับ ไม่กำให้หลังอ่อนยุบก็เหนี่ยวไกไม่ได้นะ ยิง test สองนะครับผม ร้านผมเวลาสั่งก็ต้องยิงทุกกระบอกครับ ไม่ว่าจะเป็น blank gun BB gun โอเค ที่ร้านมี blank gun อยู่หลายรุ่นมากๆครับ 911 ก็มีอยู่หลายสีหลายลาย add ไลน์มาดูรูปและราคาได้ครับไลน์ ID ตรงชื่อคลิปวิดีโอครับผม